3 ทีมน่าเชียร์วันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ แล้วขอฝากช่องทางดูกีฬาสด สัญญาณดีที่สุดในประเทศไทยที่ Live Sport 911 นะครับ และใครต้องการข่าวสาร หรือว่าทีเด็ดฟุตบอลเชิญชวนช่องทางบ้านเขียวครับ พิมพ์ @วางบอลพิมพ์ @WANGBALL นะครับอูดิเนเซ่เจอกับแอสโรมาครับคู่นี้เจ้าบ้านเพิ่งบุกแพ้น้องใหม่ เจอโคโมยิงซักโคม่ามา 4-1 ครับ ส่วนสถิติเกมลีกในบ้านเองชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ส่วนทีมเยือนเพิ่งซิวชัย 3-1 เกมในบ้านที่เอาชนะเจนัวมาได้ ส่วนสถิตินอกบ้านก็แอบเครียดครับ เพราะว่ายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา โดยเสมอ 6 แล้วก็แพ้ไป 4 นะครับ มองมุมนี้แล้ววันนี้ก็ต้องขอกัดฟันครับ เลือกเชียร์โรม่าครับทีมเยือนที่ฟอร์มกำลังดีครับ ไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมติดในลีก ถึงแม้ว่าจะหลุดแพ้อักมามา 0-1 ก็ตามนะครับ แต่นั่นก็เป็นเรื่องของทั่วยุโรปนะครับ ต่างจากทางเจ้าบ้านที่ช่วงนี้ฟอร์มหล่นๆ ชนะใครไม่เป็นมา 4 เกมติด ความมั่นใจระดับ 4 ครับแอสโรมาบุกเฉือนที่ 1-0 ครับฮอฟเฟนไฮม์กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับคู่นี้เจ้าบ้านเพิ่งปลดล็อกคว้าชัยเหนือโฮสไตน์คิวมาได้เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก่อนนะครับแต่กลางสัปดาห์เนี่ยก็ดันแพ้สเปอร์คาบ้านสุดมันมา 2-3 ฟอร์มเกมเหย้าในลีกชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 5 ส่วนทีมเยือนครับฟอร์มแรงไม่สะดุดครับชนะรวด 4 เกมติดทุกรายการนะครับผลงานฟอร์มนอกบ้านเนี่ยตอนนี้ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 มองมุมนี้แล้วขอเลือกเชียร์ฮอฟเฟนไฮม์นะครับเจ้าบ้านเพราะว่าเดินทางน้อยกว่าคิดว่าน่าจะยันเสมอกับทางแฟรงก์เฟิร์ตได้ครับความมั่นใจระดับ 3 ดาวครับเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตที่ 1-1 ครับปิดท้ายกันที่บอลลาลิกาสเปนนะครับแอตเลติกบิลเบาเจอกับเลกาเนสครับเจ้าถิ่นเนี่ยฟอร์มเป๋ไปเป๋มาพอตัวเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปแพ้เบซิกตัสเสียฟอร์มมา 1-4 แต่ว่าผลงานเกมเหย้าในลีกเนี่ยชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 ด้านทีมเยือนผลงานกำลังดีเลยนะครับไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดจากทุกถ้วย ส่วนนอกบ้านเนี่ยผลงานปีนี้ครับชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 3 นะครับแต่ว่ามองมุมนี้แล้ววันนี้ขอเชียร์บินเบาครับเต็มที่ชนะแค่ลูกเดียวครับแต่วันนี้น่าจะมีถล่มครับความมั่นใจระดับ 5 ดาวเลยครับบินเบาเก็บชัยได้แบบสวยๆที่ 3-0 นะครับและขอฝากช่องทางดูกีฬาสดสัญญาณดีที่สุดในประเทศไทยนะครับที่ Live Sport 911 และใครต้องการข่าวสารหรือว่าทีเด็ดฟุตบอลนะครับเชิญชวนช่องทางบ้านเขียวนะครับพิมพ์ @ วางบอลพิมพ์ @ WANGBALL นะครับ